สวัสดีครับนี่พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดถนน2ด้านนะครับด้านหน้าของเราติดถนนใหญ่นะครับถนนเส้นนี้นะครับเขากำลังขยายถนนใหญ่เลยนะครับถ้าทำถนนเสร็จแล้วนะครับหน้าที่ดินของเรานะครับถนนวิ่งสะดวกสบายเลยนะครับขยายใหญ่เลยนะครับและด้านหลังนะครับของเราก็ติดถนนอีกนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับแล้วมีคลองอีกนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะทำธุรกิจมากเลยนะครับด้านหน้าได้ถนนใหญ่นะครับด้านหลังได้ถนนรองนะครับแล้วยังมีคลองนะครับเอาไว้เป็นที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่7ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลตะค่าอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านที่ชอบที่ดินติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับแปลงนี้ราคาถือว่าไม่เวอร์ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับถนนใหญ่เส้น340นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ62กิโลนะครับเราจะไปถึงห้างเวสเกตนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับผมจับตรงโลตัสปทุมนะครับตรงปทุมวิไลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ63กิโลนะครับของเราถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเดินทางง่ายนะครับถ้าเราจะไปติดต่อธุระทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางปะมานะครับเรากลับไปนี่นะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางปะมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ10กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็อยู่ที่20กิโลนะครับถนนนะครับเขากำลังขยายใหญ่เลยนะครับไฟฟ้าการคมนาคมนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับเรามองไปนี่นะนี่ครับเราจะเห็นเสาเขตเราที่ปักเป็นสัญลักษณ์เอาไว้คร่าวๆนะครับนี่ครับจากตัวนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตของเราด้านโน้นนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ80เมตรนะครับ นี่ครับหน้ากว้าง80นะครับแล้วก็ด้านความลึกนะครับด้านนี้นะครับ นี่ครับของเราก็มองไปตรงแนวเขตเราตรงนี้นะครับแล้วมองไปตรงเสาด้านหน้านะครับแล้วตรงไปนู่นเลยนะครับครับความลึกด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ140เมตรนะครับลึกไปถึงหลักเขตด้านโน้นนะครับอยู่ที่140นะครับของเราคือแปลงนี้นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1.9 ล้านนะครับท่านที่มองหาที่ดินนะครับจะทำธุรกิจนะครับแล้วติดถนนใหญ่นะครับเหมาะเลยนะครับ นะครับถนนนะครับทำเอาไว้ใหม่ๆนะครับสวยงามเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ วันข้างหน้านะครับเปิดเป็นร้านขายของนะครับสะดวกสบายนะครับเพราะว่าอยู่ตรงหน้าที่ดินของเรานะครับจะเป็นช่วง ยูเทิร์นนะครับเห็นไหมเนี่ยครับถ้าลูกค้านะครับเนี่ยเวลาเขากลับมาจากสุพรรณชัยนาททางอีสานหรือว่าทางเหนือนะครับก็ต้องมาทางนี้นะครับถ้าเราทำธุรกิจนะครับตรงนี้เหมาะเลยนะครับตรงนี้เขาทำเป็นที่กลับรถกลับอะไรสะดวกแล้วนะครับเนี่ยขยายไหลถนนออกมาให้กว้างนะครับนะครับถ้าเราทำธุรกิจนะครับเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะวิ่งเข้าไป ตรงที่ดินของเราได้เลยนะครับนนครับด้านโน้นนะครับเป็นถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่งนะครับถนนดีนะครับถนนกว้างนะครับด้านโน้นนะครับวิ่งได้ทั้งสองทางนะครับ ถ้าวิ่งไปด้านโน้นนะครับก็สามารถที่จะไปโผล่ตรงนี้นะครับเนี่ยไปโผล่ตรงสะพานนะครับเนี่ยที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ลอดใต้สะพานนะครับวนกลับเข้าสุพรรณบุรีได้นะครับหรือว่าจะ ไปกรุงเทพนะครับก็ไปได้อีกนะครับ ได้ถนน2ด้านเลยนะครับครับที่ดินของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยากจะทำธุรกิจนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับเนื้อที่กำลังดีนะครับ เนื้อที่7ไร่นะครับ เนื้อที่กำลังพอใช้เลยนะครับ ถ้าถมได้นะครับเนี่ยสวยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับแปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวแล้วนะครับรอบที่แล้วนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นป่าปือนะครับเนี่ยครับดูไม่สวยนะครับแต่รอบนี้นะครับเขาเคลียร์ป่าปือออกนะครับแล้วทำนานะครับสวยนะครับแล้วถนนตรงที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะครับรอบที่แล้วตรงนี้ยังเป็นบ่ออยู่เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับร่องน้ำนะครับร่องน้ำ ของทางถนนของทางสาธารณะเขานะครับเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับที่ผมเดินอยู่นะตรงนี้เดินไม่ได้นะครับจะเป็นเหมือนกับร่องน้ำมีผักตบนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะเป็นร่องน้ำรกๆนะครับแต่พอมารอบนี้นะครับพอเขาขยายถนนนะครับ เขาถมนะครับขยายถนนมาเกือบติดที่ดินของเราเลยนะครับถ้าเราถมนะครับเนี่ยแล้วก็ถมเชื่อมต่อกับที่ดินของเรานะครับได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับด้านนี้นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ FC มองไปตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ครับผมย้อนกลับนะครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับนี่ครับย้อนไปนี่นะนี่ครับ ไปตรงจุดแรกนะครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ80เมตรนะครับ แล้วก็ด้านความลึกด้านนี้นะครับ จากแนวเขตเราตรงนี้นะครับเราไล่ตรงไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับครับความลึกด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ110เมตรนะครับ ด้านนี้110นะครับถ้าเป็นความลึกด้านโน้นนะครับตรงจุดแรกนะครับจากแนวเขตเรานะครับไล่ผ่าไปตรง นานะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ140นะครับของเราจะเฉียงหน่อยครับนะครับ นะครับของเราจะเป็นแปลงด้านหน้านี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวเขตของเราด้านโน้นนะครับผมจะตัดจากตัวนี้นะครับไปเจอกันด้านโน้นเลยนะครับ ครับอันนี้คือถนนอีกด้านหนึ่งนะครับของแปลงที่ดินของเรานะครับด้านนี้จะเป็นถนนลาดยางนะครับจะมีถนนนะครับแล้วก็จะมีคลองนะครับแล้วคลองนะครับเป็นคลองใหญ่นะครับคลองนี้ก็มีน้ำทั้งปีนะครับช่วงเมษาพฤษภานะครับเนี่ยก็จะยังมีน้ำอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับผักตบอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เวลาลอกคลองออกนะครับแต่คลองดูสวยนะครับ จากตัวนี้นะครับเราวิ่งไปนิดเดียวนะครับประมาณ300เมตรนะครับก็ไปถึงถนนใหญ่แล้วนะครับนะครับของเราเข้าออกได้ทั้งสองทางเลยนะครับถือว่าดีนะครับ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับเขากันเอาไว้เยอะเลยนะครับนี่คือถนนนะครับ แล้วขอบที่ดินของเรานะครับเนี่ยครับตรงคันนานะครับ นะครับตรงนี้เราได้พื้นที่นะครับถ้าเราถมเต็มนะครับเชื่อมต่อกับที่ดินด้านหลังนะครับเห็นไหมนะครับเราทำธุรกิจนะครับเข้าด้านหน้าวนออกด้านหลังนะครับวนออกไปเนี่ยนะครับเนี่ยครับ วนกลับเข้ากรุงเทพนะครับก็ยังได้อีกนะครับถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยเข้าด้านหน้าออกด้านหลังนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับ ตรงโน้นนะครับ นี่นะครับหลักเขตเราตรงนี้นะครับแล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนไปนู่นเลยนะครับ ย้อนไปด้านถนนใหญ่นะครับความลึกด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ110เมตรนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ของเราก็ไล่ไปตามแนว นี้เลยนะครับครับด้านท้ายนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ110เช่นกันนะครับไปนี่นะครับประมาณ110เมตรนะครับ นะครับของเราเป็นแปลงนี้นะครับนี่ครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินทำธุรกิจนะครับติดถนน2ด้านนะครับทั้งถนนใหญ่นะครับและถนนรองนะครับมีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำอีกนะครับ เวลาเราจะใช้น้ำจากคลองนะครับเราก็สามารถที่จะดูดน้ำจากคลองข้ามมา ตรงแปลงที่ดินของเราได้อีกนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดิน7ไร่ด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลตะค่าอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1.9 ล้านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ